สวัสดีค่ะ มาพบกับแอนอีกแล้วนะคะ มาพบกับแอนและ 59 Auto Car นะคะ วันนี้นะคะแอนก็มีรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เอามารีวิวให้กับคุณลูกค้าของทาง 59 Auto Car ได้ดูได้ชมก่อนใครเช่นเคยเช่นเดิมเลยนะคะ บอกเลยว่ารถรุ่นที่จะมารีวิววันนี้นะคะ สวยราคาเบาผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถที่แบบว่า 4 ประตูไว้ใช้งานในครอบครัวไว้แล้วก็เป็นราคาเบาๆด้วยราคาไม่แรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าออปชันของเขามีอะไรบ้างนะคะสำหรับรถรุ่นที่แอนนำมารีวิววันนี้นะคะ เป็นตระกูล Isuzu ค่ะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ Highlander นะคะ 4 ประตูยกสูงคันนี้นะคะ เป็นตัว 2.5Z นะคะ กระจังด้านหน้าของเขานะคะ ตกแต่งมาเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกระจังด้านหน้าด้านล่างเนี่ยก็จะตกแต่งมาเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับตัวรถได้ดีค่ะ ไฟคู่หน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วย บอกเลยว่าได้ไปเนี่ยสวย คุ้มแน่นอนนะคะ คันนี้นะแอนบอกเลยการันตีคุณภาพนะคะ แล้วคันนี้นะคะเขาก็มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมมาจากโรงงานของเขาเลยนะคะ คันนี้นะสวยๆเลยนะคะ เป็นปี 2010 นะคะคันนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญใส่บันไดข้างตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หล่อดุดันเลยนะคะ เป็นสีดำสีจริงเนี่ยสีเงาวับเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเขาก็จะตกแต่งเป็นที่ครอบด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกแบบนี้เลย เป็นโครเมียมตัดกับสีดำด้านนะคะ เพิ่มความสปอร์ตดูหรูหรานะ ส่วนตัวมือเปิดประตูนะคะ ก็จะตกแต่งมาเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกัน 4 ประตูนะคะ สามารถใช้งานในครอบครัวได้นะคะ แล้วก็สามารถขนของได้ด้วยนะคะ กระบะไลเนอร์นะคะ ใหม่กริบเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ นี่เดี๋ยวแอนพาดูนะคะ ใหม่กริบเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีกล้องถอยให้ด้วย รุ่นนี้เขามีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ นี่ กันชนท้ายเนี่ยก็ใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยเขาก็จะปั๊มเป็นตัว super platinum นะคะ 2.5 DDI ตัวรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูทางด้านห้องโดยสารด้านในกันนะคะ ว่ากว้างขวางน่าใช้งานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามแอนไปดูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านห้องโดยสารกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแอนเปิดห้องโดยสารทางด้านหลังให้ดูก่อนนะคะ ทางด้านห้องโดยสารด้านหลังนะคะของเขาเนี่ยก็จะตกแต่ง เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลย โอ้โห ใหม่มาก ปูพรมกันไรฝุ่นให้เรียบร้อยนะคะ แอนบอกเลยว่า เป็นรถปี 2010 ที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะคะ คุณภาพเนี่ยแอนให้ 90% บวกนะคะ เหมือนแบบว่าซื้อรถปีใหม่ๆไปขับเลยนะคะ เบาะไม่มีแตกลายงานนะคะ ที่สำคัญภายในเนี่ยใหม่สะอาดน่าใช้งาน คันนี้นะคะเป็นรถบ้านแท้1,000,000%นะคะ แอนกล้าการันตีได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้ากันบ้างนะคะ ค่ะ ทางด้านห้องโดยสารด้านหน้านะคะ ของเขาเนี่ยก็ตกแต่งเป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีเดียวกันกับตัวเบาะเลยนะคะ เบาะเนี่ยใหม่มากนะคะ ไม่มีแตกลายงานนะคะ ตรงพื้นเนี่ยก็สะอาดน่าใช้งานนะคะ แอนบอกเลยเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถบ้านที่น่าใช้นะคะ รถบ้านแท้ๆ1,000,000%แน่นอนนะคะ คุณลูกค้ามาดูงานจริงสวยกว่าในคลิปแน่นอนนะคะ แอนอยากแนะนำแอนเชียร์เลยคันนี้นะคะแล้วก็ส่วนตรงพวกคอนโซลของเขานะคะ ก็จะออกแบบมาเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะแอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์แบบ manual นะคะ แบบมือหมุนนะ มีหน้า จอให้นะคะ ก็สามารถเล่นวิทยุได้นะคะ ก็รุ่นนี้นะชื่อ CD ได้นะคะรุ่นนี้ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ แล้วตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะออกแบบมาเป็นสีดำแบบนี้ หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะคะ หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้นะ แล้วก็พวก ระบบกระจกอะไรอย่างเงี้ยเป็นปรับออโต้นะคะ แล้วก็ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัว พวกต่างๆ ก็คือควบคุมเป็นโหมดไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากเลยนะคันนี้น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะคะ คุณภาพเนี่ยเอาไปเลย 95% บวกจ้ะเดี๋ยวพาไปดูทางด้านหน้ากันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านห้องเครื่องกันเลยนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยแอนบอกเลยว่าเรา 59 Auto Car นะคะคัดสรรเลือกรถทุกคันเหมือนเราใช้งานเองนะคะ เพราะฉะนั้นรถทุกคันที่เราเลือกมานะคะ รับประกันเรื่องชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ ลูกค้ามาดูใกล้ๆเลยนะคะ เครื่องเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้าหม้อนงหม้อน้ำฝากระโปรงเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอนไล่มาให้ดูตั้งแต่ฝากระโปรงนะคะ ก็ เม็ดโอเม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะคะ รอยชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์จากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกชิ้นค่ะ ฉนวนกันความร้อนไม่มีผุนะคะ ไม่มีผุไม่มีพังนะ แล้วก็แขนซ้ายแขนขวาเนี่ยเดิมหมดเลยน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ น็อตไม่มีรอยขยับนะคะคานหน้าก็คานหน้าเดิมหมดเลย ส่วนตัวด้านตัวเพจนะ ด้านตัวเพจก็อยู่ครบแล้วก็รอยแต้มสี QC จากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกชิ้นนะคะ เครื่องเดิมๆแบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วแต่หาได้ที่ 59 ออโต้คาร์นะคะ ลูกค้ารีบๆแวะเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคากันบ้างนะคะ ราคาคันนี้นะคะ เจ้า Isuzu D- max 4 ประตู Highlander ปี 2010 เครื่องยนต์ 2,500 cc คันนี้นะคะ ก็เปิดราคาให้นะคะ ขายเพียง 399,000 บาทค่ะ 399,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 8,000 เท่านั้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 8,000 เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ แล้วบริการหลังการขายนะคะ แอนมีอะไรให้กับคุณลูกค้าของทาง 59 บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ เรานะคะมีบริการหลังการขายแถมฟรีให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีภาษีพรบนะคะ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ฟรีเช็คระบบให้ก่อนส่งมอบนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็มีฟรีนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 1 ปีเต็มนะคะ แล้วก็สดสดร้อนๆเลยค่ะ โปรโมชั่นประจำเดือนนี้นะคะ เรานะคะมีโปรช่วยผ่อนให้กับคุณลูกค้านะคะ เรามีโปรช่วยผ่อนให้กับคุณลูกค้า 6 เดือนกันไปเลยนะคะ เดือนละ 2,000 บาทนะคะ รวมมูลค่า 12,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ เป็นโปรโมชั่นใหม่ๆ ออกประจำเดือนสิงหาคมนี้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะทัก inbox มาในเพจก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่แอดมินติดต่อกลับไปนะคะ หรือว่าจะโทรเบอร์สายตรงมาเลยก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากแวะมาเจอเรามาชมรถงานจริงนะคะ มาทดลองขับแวะมาได้เลยค่ะ ร้านตั้งอยู่ถนนเทพรักษ์นะคะ ก่อนถึงสี่แยกคลองขุดสมุทรปราการนะคะ ถ้าลูกค้ามาไม่ถูกสามารถโทรมาขอแผนที่สอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ แวะมาได้เลย ร้านเปิดไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ 8 โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ลูกค้าใหม่แอนฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะ กดติดดาวเพิ่มเป็นรายการโปรดไว้ลูกค้าจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆ ที่แอนแล้วก็ 59 ออโต้คาร์มานำเสนอนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็ขอจบการรีวิวรถคันนี้ไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้ารอติดตามว่าจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ